พี่
ไปฝึกภาษาโอ้ดีนะเป็นการเรียนรู้ด้วยแบบทั่วไทยเลยไหมคะ
ใช่ครับ ดูที่คนเขาจะเรียกผมไปมากกว่าครับผม
อืม
ใช่ครับ
แต่ดูจากประวัติน้องน่าจะเรียกเองมากกว่านะคะ
อ๋อก็เป็นบางที่ครับผมใช่ครับ
เป็นบางที่เนาะเรียก
อ๋อ
ใช่
เองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคุณพี่
อุ้ยแต่มันมีอะไรเขียนแบบ secret secret นะ
ซีเข็ดแล้วฮะก็
เออหนูไปจุ่มอะไรมาหรือเปล่า
สั่งหมูจุ่มครับพี่
หิวเนาะ
อ่าฮะมันก็เป็นเรื่องราวแบบว่าส่วนตัวของหนูเองอะครับพี่ใช่ครับ
ไม่ใช่ secret เฉยๆค่ะ Secret Town in Town
พี่เคยไปเลยฮะที่ผู้หญิงเนี่ย
พี่เคยไปขย่มละ200
คือจุดละ200เลยนะฮะ
ใช่จ้ะ
ไอ้แจ๊ดมึงพาใครมาวะเนี่ย ฮะ
ทำไมพี่ก็สัมภาษณ์งานดี
เอามาอำกูหรือไงเนี่ย
ครับเอาเป็นว่าพี่ไม่รับแล้วกันนะเพราะว่าพี่เป็นรุกจบ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอา ดูได้ไงวะหัวเราะไปทั้งวันเลยเนี่ย
คุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าการที่เราจะสัมภาษณ์งานเนี่ยเราไม่ได้เจอใครที่แบบว่าใจดีกับเราทุกคนมีแต่คนลองภูมิเราเราก็ต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาของเราเนี่ยเพื่อให้เราได้งานนะครับงานมันหายากสมัยเนี้ยคน